สวัสดีครับ เราพาเพื่อนๆมา ชมสวนอะบิวนะครับ <coughs> เพื่อนๆถามมาเยอะนะครับว่าทำไม สวนบุญบันดาลทำไมถึงยังไม่ออกพันธุ์ใหม่ๆมานะครับ เออเรามีไม้ไม้ไม้จากการเพาะเมล็ดนะครับ เดี๋ยวเราบอกก่อนว่าเราเรามีไม้จากการเพาะเมล็ดนะครับ เรามีไม้จากการเพาะเมล็ดเยอะครับ ลูกใหญ่ๆเรามีครับลูกเจ็ดแปดขีดอะไรเรามีอยู่ แต่ว่าทำไมเราถึงไม่ทำนะครับ เราบอกกับเพื่อนๆก่อน อ่ามันยังไม่มีพันธุ์ไหนที่มีรสชาติอร่อยเท่ากับพันธุ์ บี บี หนึ่ง นะครับ ที่ผม นำเข้ามาจากไต้หวันนะครับ ก็ตอนนี้เรากำลังห่ออยู่นะครับ เรากำลังห่อเริ่มห่อเยอะแล้วฮะเราเริ่มห่อเยอะแล้ว เริ่มสุกแล้ว แต่ว่าตอนนี้เรามีให้ชิมนะครับ เรามีให้ชิมว่า อ่า บี บี หนึ่ง เนี่ยทานเป็นยังไงครับ อร่อยแค่ไหน อ่าสวนบุญบันดาลถึงยังไม่เปลี่ยนไม่เอาพันธุ์อื่นมาทำพันธุ์นะครับ เพราะว่า เราถือว่าตัวอื่นเนี่ยของเรานะครับ เราพูดจากของเรานะครับ ยังไม่มีตัวไหนดีเท่ากับ บี บี หนึ่ง ครับ เพราะฉะนั้นเราเราเรายังไม่ทำนะครับ บี บี หนึ่ง นะครับ ยังมีรสชาติหวานอร่อยนะครับ แล้วก็เนื้อแน่นเก็บไว้ได้นาน แล้วก็ยางนี่แทบไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรา เรา เราเราชิมแล้วหลายๆตัวนะครับ เราชิมหลายๆตัวเราจากในสวนเนี่ยลูกใหญ่ๆอะไร เป็นไม้เพาะเมล็ดเนี่ยเยอะนะครับ แต่ว่าเราเก็บเอาเมล็ดหมดนะครับ เราไม่เคยส่งให้ลูกค้า เพราะว่า เอ่อ มันมันเราถือว่ายังไม่อร่อยพอสู้กับ บี บี หนึ่ง ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราเราไม่ถึงไม่เอาทำพันธุ์นะครับ เราต้องการให้เพื่อนๆเนี่ยเอาอบิว ที่มีความอร่อย เอาไปปลูกกันนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลาลงทุนนะครับ แล้วก็ มัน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 จะเสียเวลาเสียเงินแล้วก็เราจะไม่ได้ดีแล้วเราก็จะผิดหวังนะครับ แล้วก็ เวลาเราไปขายในตลาดเราจะมีปัญหาทันทีครับ ในเมื่อเราปลูกอบิวไปแล้วเอาไม่อร่อย อ่าลูกค้าไปซื้อไปครั้งหนึ่งแล้วก็ ไม่ไม่ติดใจเนี่ย ต่อไปเราก็ จะลำบากนะครับ เพราะถ้ายิ่งปลูกเยอะ ถ้ายิ่งไม่ได้คัดพันธุ์ยิ่งมีปัญหามากนะครับ อันนี้สวนบุญบันดาลฝากเพื่อนๆไว้นะครับ แต่ว่าแล้วแต่เพื่อนๆจะตัดสินใจเอานะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกัน นี่ครับ ต้นเรามีเยอะนะครับกำลังกำลังเริ่มห่อนะครับกำลังลูกเล็กๆเต็มเลยนะครับ เรากำลังเริ่มห่อนะครับ แต่ว่าพันธุ์จากการเพาะเมล็ดเนี่ยเรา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 เก็บไปค่อนข้าง เยอะแล้วฮะเก็บแล้วเอาเมล็ดทำพันธุ์นะครับ อ่าก็นี่ก็เริ่ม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 เหลืองแล้วครับมีให้ชิมนะครับตอนนี้มีให้ชิม มีให้ชิมอยู่นะครับ มีให้ชิมอยู่ อ่านี่นะครับออกดอกออกอะไรเต็มไปหมดเลยครับ ออกดอกเยอะมากกำลังออกดอกเยอะมากนะครับ อันนี้ก็เหลืองแล้ว อันนี้เป็นรุ่นแรกๆนะครับรุ่นแรกๆเราก็ยังเอ่อเพิ่งเริ่มดูแลเพราะว่าเพราะว่า เราเอากิ่งเอาเอากิ่งจากแปลงนี้ครับเพราะว่า ตอนนี้ เริ่มเริ่มเริ่มเอาผลแล้วครับเราจะไม่ทำกิ่งแล้ว เนี่ยครับ แวะมาชิมกันได้นะครับแวะมาชิมกันได้เลยที่สวนบุญบันดาลนะครับว่าพันธุ์ บี บี หนึ่ง ที่สวนบุญบันดาลเอามาจากไต้หวันเนี่ยอร่อยแค่ไหนนะครับ อ่าลองมาดูกันนะครับลองมาเที่ยวมาชิมกันได้ช่วงนี้มาได้เลยนะครับ แล้วกิ่งพันธุ์เราก็ยังพอมีจำหน่ายอยู่นะครับแบ่งปันกันไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ